สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาดูผลงานซ่อมกันครับว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น ซูเอ๋อ hybrid solar inverter นะครับ 3,000 วัตต์นะครับผม นี่ใช้แบตลิเธียม 24 โวลต์ 22 แอมป์นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟเข้าไป เรามาดูกันครับ เปิดสวิตช์ ใช้งานได้นะครับ มีไฟออก 229 โวลต์ AC นะครับ เอาเรามาวัดกันนะครับว่า ออกมาเท่าไหร่ คือ แป๊บนึงครับ ถ่ายไปด้วย <laughs> มือเดียว ออกมา ประมาณ 230 โวลต์นะครับ 228 229 230 โวลต์ครับ 50 เฮิรตซ์ โอเคนะครับ ใช้งานได้ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต่อโหลดพัดลม จะเปิดพัดลมพัดทิ้งไว้ทั้งคืนดูนะครับว่า เครื่องจะผ่านหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ